เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเด้อ ผมจะมาซื้อเพชรให้ดู <laughs> ผมบอกเลยว่าใครเข้ามาดูคลิปนี้โคตรคุ้มนะ ผมจะซื้อเพชรแบบไม่เสียตังค์เว้ย Freedom Freedom <laughs> เอาโปรไหนกันดีครับ เพชรผมก็ไม่มีจักกะบาทเลย เอาเป็นอันนี้ละกันนะ สองจุดเก้าเก้า ดีไหม ดีครับ แล้ววิธีที่ทำไม่ไม่เสียตังค์เนี่ย ก็ดูไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็จะรู้เอง เออ มีข้อความเข้า โอเค ช่างมันครับ กดซื้อไปครับผม ผมแนะนำว่า ผมต้องพอสใส่รหัสก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ใส่รหัสเสร็จเนี่ย คุณก็กดนั่งยันนอนยันยืนยันไปเลยนะครับ <laughs> โอเค ผมแนะนำว่าใครที่ใส่บัตรเครดิตเนี่ย มันจะทำไม่ได้นะ ต้องเป็นเงินในโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้ เคเพชรเข้ามาแล้วครับผม พันเก้า เพชรนะ เอ้า ทำไมได้พันเก้าเลยวะ ช่างมันครับผม พันเก้า ก็พันเก้านะ อ่า ผมก็จะมาเช็คยอดเงินให้ดูก่อนนะ เช็คยอดเงินของผมนะครับผม นี่ เช็คยอดเงิน รอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมบอกว่าใครดูนี่คุ้ม จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เหลืออยู่ สี่สิบแปด บาทนะ อ่า ผมก็จะไปดึงเอาเงินคืน ดึงยังไงก็มาดูกันเลยนะครับ ใครที่ติดตามผมเนี่ยก็จะ <laughs> คุ้มสุดๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ โอ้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  พิมพ์ไปว่า Google Pay นะครับผม อือฮึ Google Pay ครับ อาจจะมีเสียงลมเข้านะครับ เพราะว่ามันร้อนครับ ผมต้องเปิดพัดลมครับ <laughs> ขออภัยในความไม่สะดวกด้วย ใครที่มีคำถามอะไรนะครับ ก็ทักแชทมา ทัก ทักเฟซมา <laughs> ไม่ใช่ทักแชท ทักเฟซมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ถ้าผมรู้นะ ถ้าไม่รู้ผมไม่ตอบนะ <laughs> เอาผมกดผิดหรือเปล่า อ่า ไม่ผิดนะครับ กดถูกแล้ว ให้เข้าด้วย Chrome นะครับ หรือว่าอินเทอร์เน็ตธรรมดา ในโทรศัพท์ระบบ Android นะครับ ถึงจะทำได้ อ่า รอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปให้แล้วกัน โอ้ ไม่ต้องละ มันมาละ <laughs> กดแท็บซ้ายมือครับผม ตรงคำว่า Google Pay นะครับ ริมซ้ายมือสุด กดเข้าไปเลย โทรศัพท์จะค่อนข้างช้า หรือว่าเน็ตมันช้าก็ไม่รู้ ก็ <laughs> กดเออ ติดสักที กดไว้ว่าบัญชีของฉันนะครับ คำว่าบัญชีของฉัน มับเข้าให้ เออ มันจะขึ้นว่าคุณเนี่ยได้ซื้อแพ็กเกจนี้ไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนนะ จำนวนเงิน หนึ่งร้อยหก บาท ให้กดจุดสามจุด กดรายงานปัญหา อย่าทำบ่อยนะครับ ทำบ่อยนี่โดนแบนนะครับ เดือนหนึ่งก็ทำ สามถึงสี่ ครั้ง แนะนำว่า สาม ครั้งจะดีสุด เลือกอะไรก็ได้ครับ อืมฮึ แล้วก็กดส่ง ผมจะโดนแบนไหมเนี่ย ผมเล่นคุกเกาหลี ไอ้เกมเศรษฐีไปนะ <laughs> ก็กดไป สองสาม ครั้งแล้วแหละ ไม่โลภไม่โลภ อันนี้ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะ เราไม่ได้แฮ็กอะไรด้วย เช็คยอดเงินให้ดูเลยครับ มับ อ่า เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทเหมือนเดิม เป็นไงล่ะ วิเศษสัตว์นะครับ <laughs> เออ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสอนทริคอะไรอีกก็คอยติดตามมานะ เดี๋ยวจะแชร์ให้